สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคน มาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ มื้อนี้ก็อากาศฝนตกครับพ่อแม่พี่น้อง ตกแฮงๆครับทางนั้นฝนตกบ่ อยู่เมืองอุบลตกตั้งแต่คืนตั้งแต่ผมไปย่างถนนคนเดินครับ จนว่าฮอดเช้ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาครับ ก็เลยบรรยากาศแบบนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาแนวกินครับกินอยู่บ้านเด้อครับมื้อนี้สิ เฮ็ดแนวกินอยู่บ้านนี่ล่ะครับมื้อนี้เพราะว่ามี หมู่มาแต่สระแก้วครับเพิ่นมาเล่นมาเยี่ยมมายามนำครับ เพิ่นก็เลยสิแวะมาหามากินข้าวนำครับ ไปเดี๋ยวรอเพิ่นมาก่อนครับผม ระหว่างรอ เพื่อนมารับครับก็พาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศ นิดหน่อย เป็นบรรยากาศฝนตก ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันเซาครับแต่ว่ามื้อคืนกับมื้อเช้านั้นตกหนักแรงพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดครับทางนั้นตกบ่ตกคืออุบลบ่ครับ นี่ก็จะพาทุกคนเบิ่งน้ำครับ นี่แม่นฝนตกเด้อครับ อุบลตกหนักตกคักตกแน่ครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นเพื่อนมาแต่สระแก้วครับเป็นทหาร ไป สิพากันไปหาแนวกินครับมื้อนี้ เบียร์ก็ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นครับ
ไอ้หวานไปทำงานบ่
ไปทำงานครับ
อ๋อ
แต่ยังไม่ไปหรอก เดี๋ยวเคลียร์รถ
เออพอดีแหละเราไปซื้อกลับมา เขาก็ลุกพอดี ตอนนี้เรากำลังพากันไปหาแนวกินครับ ไปตลาดเนาะ ตลาดเจริญศรีก็ได้มั้งเจริญศรีเขาขายแล้วมั้ง
จะไปดูเขียงเนื้อ
เนื้อไรวันนี้มันพระ
อ๋อ
ต้องกินเมนูอื่นอ่ะ
เป็นเจริญศรี
หมูมาแต่สระแก้ว เป็น ทหารอากาศเนาะ เป็นทหารอากาศ ฝนตกนะครับน้ำท่วมทางเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ โอ้ โอ้ท่วมได้นี่ถือว่าท่วมหนักเลยนะครับนี่ โอ้น้ำท่วมทางเข้าบ้าน ไอ้ถนนมันสูงไงมันน้ำมันไหลออกมาแต่ไอ้บิ๊กซีเนาะ
ใช่ ใช่ครับ คือไหลมา
บนถนนก็ไหลมานี่หมดเลย
ไหลมาข้างหลังหมด
โดนเราเต็มๆหมดเลยเนี่ย โอ้ถือว่าเยอะได้นี่ มาระบายไม่ทันเนี่ยมันตก
<laughs>
แต่คืนมาซ้ำตอนเช้าอีก
ท่วมหมดแล้วบิ๊กซีโลตัสแถวนี้
ไอ้แมคโครเราจะไปได้ไหมนี่แค่นั้นแหละเนี่ย โอ้ดูมันไหลมาแต่บนถนน น้ำท่วมทางเข้าบ้านพี่น้อง ขนาดในท่อระบายน้ำก็ยังเต็มครับ
หรือว่าจะไปแมคโครก็ซื้อเนื้อหมูมาย่าง
เออเอาอย่างนั้นดีกว่าใช่เอาแบบง่ายๆสบายๆเพราะว่าไปตลาดก็ไปยาก
ครับเออ ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้แมคโครน้ำท่วมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แม่นแมคโครวารินครับ เฮาสิเข้าแมคโครเฮาสิเข้าได้บ่นั่นมอไซค์ยังจมคันเนาะ ไอ้น้ำระบายบ่ทันครับพ่อแม่พี่น้อง เมืองอยู่หน้าแมคโคร ตอนนี้นี่ท่วมหลายครับ นี่แม่นแมคโครอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เข้าได้อยู่ไหม เข้าได้อยู่เนาะเข้าจะเข้าแมคโครครับ ตีวงหน่อย โอ้ หลังจากเข้าได้ลุยน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง รถเฮาก็เกิดปัญหาครับ สเกิร์ตหลุดเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้น้ำท่วมครับ มันต้องดึงเข้ามาข้างหน้าบ่ เลือกถอยหลังบ่
ต้องดึงออกเลยนะพี่ ดึงมาข้างหน้านะ
หลังจากเขาซ่อมรถแล้วแล้วครับ
ป้ายทะเบียนอยู่ด้วยเนาะ
อยู่ จะมาซื้อของอยู่แมคโครครับเพราะว่าอยู่ตลาด ไม่สามารถไปได้พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนผักของแม็คโครครับ เห็ดเข็ม มีของสดครับ หลายๆอย่างเลย เป็น
ในวันนี้ทางด้านแผนกปลาของเรานะคะได้นำสินค้ามาแนะนำให้กับท่านสมาชิกเป็นทางด้านของปลาทะเลนั่นเองนะคะไม่ว่าจะ
ห้างแม็คโคร อันนี้แซลมอน ไปฝั่งเนื้อหมูก่อนก็ได้ไหม โอ้อาหารทะเลครับพ่อแม่พี่น้องมาเลยครับนี่ อันนี้อยู่ห้างแม็คโคร วารินครับ มื้อนี้ได้โอกาส พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ด แนวกินครับ เพราะว่าหมู่เพิ่นก็มาแต่ จังหวัดสระแก้วนำเพิ่นเป็น ทหารอากาศครับ แต่กี้เพิ่นก็อยู่อุบลล่ะบัดตานี้ได้ไป ย้ายไปจังหวัดสระแก้วครับ อันนี้จะเป็น สไบนาง เนื้อวัวครับ นี่จะเป็นเครื่องในรวม
มีย่างเนื้อไปย่างเนื้อ
เอาเนื้อบ่
ครับ เป็นย่าง
เออ เนื้อทำไมมันถูกกว่าหมูวะ <laughs>
ถูกด้วย
ถูกกว่าหมูอีก แบบมันๆนิดๆ โซนนี้จะเป็นโซนเนื้อหมูครับ มีของหลายอย่าง มีหัว มีไส้ มีเครื่องในนี่แหละครับ อันนี้จะเป็นแบบแพ็ค น่าจะเป็นเนื้อประเทศนอกครับนี่ ซี่โครงไปย่างบ่
ครับ
เอออันนี้ก็ได้เอาซี่โครง ซี่โครงโลละ หลากหลายครับพ่อแม่พี่น้องนี่จะเป็นโซนไก่ เราก็ได้ เนื้อ
กันอีกแล้วค่ะ
งัวแล้วก็ซี่โครงครับพ่อแม่พี่น้อง
แผนกปลาของเรานะคะได้นำสินค้า
ตอนนี้กำลังมาหาเลาะซื้อผักครับ ไม่เอาตัวเล็ก ตัวเล็กจะอร่อยกว่าถ้าเราแจ่ว ผักกะ หลากหลายชนิดครับ มี ทุกอย่างเลยคันอยากได้หยังก็มีหมดครับพ่อแม่พี่น้อง แวะมาซื้อมาชมมาหาได้ครับ ก็ได้ซื้อของแล้วล่ะครับ จะพากันกลับบ้านแล้ว พากันไปหาเห็ดกินนะครับข้าวเช้ามื้อนี้ โอ้ รถเรายิ่งต่ำๆด้วย
ได้ไปแล้วเนาะ
ไอ้ได้มันได้อยู่ ปิดแอร์ไว้ก่อน
ครับ
ปิดแอร์ก่อน น้ำมันเข้า
ซ้ายไปเลย
แอบซ้ายไปเลยบ่ครับ เออ นี่ นี่ก็แม่นครับ เดี๋ยวให้รถทยอยก่อน เดี๋ยวให้เขาไปโบกให้ ไปโบกให้แน่ครับพี่ โอ้ โอ้ น้ำหลายเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ทะเลอุบล เราดันไปเลย เขาไม่มาหรอก นี่ครับ จะท่วมแต่หน้าแม็คโครพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้มันระบายบ่ทันครับ มันต่ำ หลังจากเราไปลุยน้ำมาครับ รถก็ มีปัญหาเลยพ่อแม่พี่น้องนะ บางหันพากันกุมถอดแล้วมันถอดบ่ได้ก็เลย ได้มาร้านช่างครับ รถ น้องเพิ่นก็เป็นรถเก๋งเนาะ ก็มันจะต่ำแหน่ เพราะว่าน้ำท่วมก็มิดล้อแล้วครับ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับคันตอนนี้ผู้ใดมา หน้าแม็คโครวารินก็ ต้องใช้รถใหญ่เด้อครับบ่ซั้นก็เป็นรถสูงรถสี่ประตูรถ กระบะก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องขอให้เป็นรถสูงๆแหน่คันรถต่ำก็สิเป็นเหตุการณ์คือ รถเพื่อนผมนี่ล่ะครับ แต่มั่ง อันนี้ก็เป็นบังโคลนรถอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวเขาต้องนับรถมาครับ สายผ่าน
หลังจากเขาไปซื้อเนื้ออยู่แมคโครแล้วครับ แล้วก็ไปซ่อมรถหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> รถน้ำท่วมพี่น้องหน้าแมคโครน้ำท่วมเราก็เอารถเก๋งไปครับ รถเก๋งของเพื่อนนี่แหละก็ บังโคลนกับตัวรองไอ้ หม้อน้ำครับ หลุดออกหมดเลยครับ นี่เพิ่นก็สิได้มาหั่นเนื้อหมักเนื้อก่อนครับ มีซี่โครงครับ ซี่โครงหมูกับเนื้อวัวเนาะ
ครับ
มื้อนี้ได้เชฟมาแต่ทางไกล เชฟมาแต่กองบินสระแก้วครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
อยู่พุ่นบ่มีเนื้อกินอยากกินเนื้อ <laughs> ครับบ่มีกินเลย
แม่นบ่ หายากเนาะ
ครับ
เนี่ยอุบลแล้วมันแซ่บ แม่นดอกกินกับหมู่หลายๆจั่งสิม่วน <laughs> ตอนนี้กำลังรอน้องอันอยู่ครับน้องอันเพิ่นหนักเมื่อคืนหั่น
ตีสองตีสามมาแล้ว
ตีสองตีสามมัน น้องอันเพิ่นก็ได้มาแล้วครับ ประกันหนักเมื่อคืน
สวัสดีครับ
อันบ้านนอกครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้อาการหนักครับ
อาการหนักเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมสิออกไปซื้อน้ำแข็งก่อนครับให้น้องอัน บรรยายต่อถ่ายต่อ
สวัสดีครับ อันบ้านนอกมาเด้อครับผมมื้อนี้ เพิ่นไปซื้อ น้ำปานะอยู่ครับ
เปิดเงินมาซื้อได้น้ำแข็ง
หมักหมู กินกันครับมื้อนี้ หมูหรือเนื้อ
เนื้อก็ต้อง
ทั้งหมูทั้งเนื้อ
อย่ามักใส่แต่เกลือเพราะว่ามันเป็นเนื้อบ่สด
เอ้ามันผ่าบ่เมื่อคืนนี่
แม่นมันพา
เมื่อคืนถ้าออกไปก็ไม่ได้กินนอกวันพระ
ทหารรอบอกต่อด้วยครับผม
มาครับหลังจาก หมักเนื้อแล้วแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง น้องอันก็มาหมักต่ออีกเดี๋ยวก็สิพากัน ย่างเนื้อกินข้าวแล้วครับตอนนี้ก็สายแล้วเนาะ
พอเสาแต่ว่า4 โมงเช้า
เชฟนี่ก็มีแต่ทหารเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เชฟกองบินครับ สื่อโตมาไกลผู้นี้ก็กองบินอุบลราชธานีอันนี้ก็กองบินสระแก้วครับ น้องต้นน้องอัน โอ้ยคือสิแซ่บเนาะ เตาเฮาก็ได้ ติดแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
สิเป็นการ ได้ย่างแล้วก็นั่งกินข้าวเช้านี่นะครับ โฮเซลแน่มื้อนี้
บรรยากาศได้
หมู่ก็เพิ่นมาแต่ทางไกลนำล่ะ พอได้มาเยี่ยมมายามกัน
มาน้ำฝนมากับน้ำท่วมพอดี
แม่นครับ
ฝนมาน้ำ
น้ำก็ ท่วมครับพ่อแม่พี่น้องตอนเข้าไปซื้อเนื้อนะครับน้ำท่วมบ่พอรถก็ยังมาเสียอีก <laughs>
ประกันทันไหมครับ
รถไป ดันน้ำครับ บางคนก็หลุดสเกิร์ตก็หลุดออกครับพ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่ดอกมีประกัน พอได้ประกันซอย ตอนนี้ก็ยังตกเรื่อยๆอยู่ครับนี่ ฟ้าก็มืดครึ้มคือเก่าแล้วครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องล่ะครับคันผู้ใดแวะมาทางวาริน หรือมาผ่านหน้าแม็คโครเส้นกันทรลักษ์ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงครับ ถ้ามาก็เอารถคันใหญ่มา อย่าเอารถเก๋งมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้ำตอนนี้ขึ้นหลายมากครับ งั้นเพิ่นก็จะได้ย่างเนื้อแล้วจะเป็นซี่โครงหมู
บ่สนกัน
นั่งทีละเดี๋ยวบรรยากาศควันไฟเด้อพี่น้อง สี่แล้วครับขอบคุณ
สิงไฟได้ตัว
แมน
มาก็จะมานำ
เข้าคอไหมน้ำนี่
มันคืนหนักแล้ว
นี่กินเบาๆเนาะโอ้ หอมเนื้อครับมาเด้อ และมาชิมเลยครับ
โอ้บุญนี้ก็ได้
ออกไปเลย
เปรี้ยดีดี
อืม
อีอ่อน
อืม
เออคุณไม่ทำแจ่วไปทำแจ่วไปเดี๋ยวพี่จะดูให้ โอ้ สีสวยแล้วสีสวยแล้ว
เอาเจียวผมไว้น้องคอนเหลืออยู่ แต่ผมขับมาจากสระแก้วไม่ตกเลยไม่ตกไม่ตกเพิ่งมาตกตอนกันทะลักเนี่ย เข้ากันทะลักเนี่ยตกแรงเลย
มาเมื่อคืนมั้ง
น้องเมื่อคืนมาบ่ายสอง ถึงทุ่มหนึ่ง
ว่าอยู่ตอนเช้าเห็นทำไมกินวันเกิดอยู่เลย มาครับพ่อแม่พี่น้อง มากินย่างเนื้อย่างซี่โครงนำกันครับ กับบรรยากาศเช้าๆ ฝนดินห่วยๆครับมื้อนี้ หลังจากเนื้อของเฮาก็ได้สุกแล้วครับ
เพิ่นเอาแนวเก็บให้
<laughs> ต้นก็จะได้หั่นก็สิพากันกินแล้วครับพ่อแม่พี่น้องกินไปเรื่อยๆนี่แหละกับบรรยากาศ นี่ก็น้องเบียร์แฟนน้องต้นครับสวัสดีค่ะ
โอ้ยบ่โสดครับ บ่โสดเลยครับนี่
บ่โสดเลย
บ่โสดเลย
<laughs> โอ้เออเดี๋ยวบอกโสดให้ก็ได้ <laughs> โอ้มาสิได้ออกกล้องได้เลยเนาะ <laughs> โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นสิขอโสดแหน่บ่โสดแล้ว โอ้เนื้อซ้ำๆหั่นเลย นี่ก็แม่นแจ่วน้องอัน โอ้ คนทหารแต่ละคนนี่สุดยอดอีหลี คนก็เริ่มซ่าแน่แล้วครับก็สิ มาอีกอยู่ดอกเนาะ
แดดคือแดดสิออกอยู่
มาครับพ่อแม่พี่น้องก็ เนื้อก็ได้สุกแล้วครับก็สิได้พากัน กินข้าวแล้วครับตอนนี้ ก็สิได้ อำลาพ่อแม่พี่น้องก่อนครับ ไอ้คลิปกินข้าว ถ้าไปเมืองนำคลิปไอ้อันบ้านนอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากช่องน้องเพิ่นนำแหน่ ฝาก เมืองเพิ่นนำครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำ พอได้อยู่นำกันนี่นะครับพอได้หาอยู่หากินเป็นเพื่อนบ้านกันที่ดีนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ไปก็ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ลาแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีน้องอัน
สวัสดีครับ
ฝากช่องแน่
ฝากช่องด้วยนะครับผมอันบ้านนอกนะครับ
ครับ อันบ้านนอกครับพี่น้อง ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม